ใครมีใครยืนดูสิ จะดูตากล้องกันหมด
บูกันไหม
บอกให้ว่าอาทิตย์นี้เหนื่อยมาก
บูกันไหม
ลีล่ารู้ป่ะลีล่าเหนื่อยกว่าไอ้เต้นมินิคอน
ถ่ายหมู่กันไหม
ลีล่าเหนื่อยมาก
เร็วๆถ่ายโมเร็ว
ถ่ายหมู่กันไหม
เหนื่อย
ถ่ายหมู่กันไหม
ไทยหมูมาไทยหมู
เร็ว
เอาเร็ว
ไทยหมูเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
เอาเข้าเข้าไปหมู่กันไป
เฮ้ยกันมา
ๆเราจะกลับบ้านแล้วเร็ว
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันโทษนะครับ ช่วงนี้ชีวิตสถานะเหมือนกันครับ ปวดขามากอะ ปวดขาเหนื่อยมากคือเหนื่อยมากอะ
อุ้ยน้อง Ron เต้นเป๊ะมากเลยเข้าจังหวะเป๊ะๆเลย
ได้ได้
ๆกล้องกันตากล้อง
ขอไม่เข้าค่ะเข้าไม่ได้
แต่กล้องอ่ะกล้องอ่ะบอกให้นะจะได้นับอ่ะหนึ่งสองสามเย้
กล้องยังไม่ได้เลย
กล้องหินได้ยัง
บอกว่าเรื่องเยอะเข้ามาเถอะ
รอแต่ว่า
นะ
อ้าว
หนึ่งสองสามเย้ โอเคไหมคะ
วัน
ไปแล้วขอถ่ายน้องเดียวหน่อย ขอถ่ายน้องเดียวหน่อยจะปล่อยน้องแล้ว